Mind&Nat
ตอกประตูตัวสุดท้ายเอ๊ะตอกตะปูตัวสุดท้ายในที่สุดก็เสร็จสักทีบ้านไม้ที่ฉันสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงน้ำมือของฉันน่ะ
ว้าว สร้างเสร็จแล้วแต่ไม่มีประตูนี่นา
มันเป็นบ้านไม้นะชายเกิลฉันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นบ้านไว้เล่นๆแต่ตั้งแต่ไปเอาไม้เนี่ยคืออยากจะบอกว่าไม้ที่เอามาเนี่ยพวกนี้เนี่ยฉันเอามาจากป่าที่อยู่ติดป่าช้าแล้วฉันรู้สึกเสียวสันหลังตลอดเลยเหมือนมีตัวอะไรอะไรสักอย่างมองฉันอยู่ตลอดเวลานะชายเกิลลองมองในตาฉันสิ
ลองมองในตาเหรอ ตาเธอก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่
อันไหนลองมองดูอีกสิ
ลองมองในตาเธอเหรอ เอ
เหมือนมีตัวอะไรที่มองฉันอยู่ตลอดเวลาเลยฉันรู้สึกอย่างนั้นเลยชายเกิล
ในตาเธอฉันไม่เห็นแต่ว่าฉันเห็นด้านหลังเธอนะ
หลังแล้วเออก็ว่าทำไมรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลยที่แท้เป็นเจ้าตัวนี้นี่เองแต่มันคืออะตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจฉันขอส่องดู ชัดๆอีกรอบหนึ่งหน้าตามันแอบคล้ายสควิดเวิร์ดอยู่นะเย้ยอุ๊ยมันกำลังมามันกำลังมาโอ้โอ้มันกำลังมา
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ชายเกิล
เย้ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สงสัยเธอมองมันไม่ชัดนะมันเดินมายืนใกล้ๆให้เรามองให้ชัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ โอ้มันจอดรอเอ้ย
ฉันว่า ฉันว่ามันเริ่มชัดแล้วนะเริ่มชัดแล้วมันชัดเกินไปแล้วชายเกิลฉันถอยก่อนดีกว่าเลย
เย้ยเย้ยเย้ยแต่ถอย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 
วาย ฉันว่ามันชัดเกินไปนะชัดแจ๋วเลยรอบเนี้ย
ชัดมากเลยนะไม่น่าหยุดดูมันเลย
อืดขึ้นไม่ได้แฮะอืดโอ้ยบันไดก็พังอืด
โอ้ นี่
อืดชายเกิล
บ้านเธอพังแค่บันไดนี่นา
ฉันรู้สึกว่ามันโอ่งโถงโออ่างขึ้นกว่าเดิมนะชายเกิล เข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้สิ
โอ้ <laughs> นี่เป็นบ้านเปิดประทุนนี่นาบันนี่
เสียวเสียวก้นเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs>
เดี๋ยวฉันยืนตรงนี้ให้ดู
เอ้ย ฉันว่าบ้านหลังนี้เธอคงอยู่ไม่ได้แล้วแหละเธอขึ้นไปเธอก็จะอยู่ยังไงล่ะ
อือ ใช้เข้าว่านี่นี่ บ้านหลังเนี้ยไว้อื้ออย่างเดียวเลย
<laughs> เป็นห้องน้ำน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรบันนี่หลังนี้เอาไว้เป็นห้องน้ำสำหรับเธอส่วนฉันน่ะสร้างบ้านไว้ให้เธอใหม่แล้ว
ฉันอื้อออกมาแล้วแหละ
เออเธอเย้ยบันนี่เอ้ยเธอเป็นโดนัทเหรออ๋อหยีเธอนี่นะทำไมทำสกปรกแบบนี้ออกมาแล้วกินเข้าไปด้วยโอ้ไม่น่ารักเลยนะ
ว่าแต่ชายเกิลสร้างบ้านเราตรงไหนให้บันนี่เหรออู้ว้าวหลังนี้มันใหญ่สูงจังเลยเนี่ย
นี่ ไง <laughs> บันนี่เธอเดินน่ารักดีจังเลยอ่ะเธอลองเดินมาใหม่สิเดินแบบเมื่อตะกี้น่ะ เฮ้ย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  เออโอ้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  เฮ้ยบันนี่บันนี่บันนี่ฉันว่านะเรารีบขึ้นบ้านหลังนี้ดีกว่าหลังเนี้ยเป็นบ้านสูงมากเลยฉันว่ามันคงกระโดดมาเอาตัวเราไปไม่ได้แล้วแหละ
จริงด้วยชายเกิลดูสิมีลิฟต์ด้วยลิฟต์อากาศ ใช้หลักพลศาสตร์ในการนำตัวเราขึ้นไปข้างบนนะเจ๋งมากเลยแฮะ
เฮ้ฉันก็ว่างั้นแหละแต่ฉันรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะหนักเกินไปนะมันขึ้นช้ามากเลยน่ะ
จริงด้วยชายเกิลเราต้องอดทนรอเพราะว่าการที่เราใช้ความอดทนรอและสักอย่างมักจะได้สิ่งที่มีคุณค่ากลับมาเสมอ
โอเคเลยงั้นฉันจะรอ
แต่มันขึ้นช้าจริงแฮะ
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ก็เริ่มใกล้ถึงความจริงแล้วนะใกล้ถึงจุดหมายแล้วน่ะ
จริงด้วยใช้เข้าถึงจุดหมายจริงด้วยแต่ว่าฉันว่าคือเราอาจจะต้องถึงจุดหมายเร็วกว่านี้นะเพราะมันมองเราอยู่ใต้
เย้ย
ใต้อะไรสักอย่างตรงนั้นนะ
เฮ้ยใต้ อุโมงค์ตรงนั้นฉันก็เห็นเหมือนกันน่ะรีบเร็วรีบเร็วรีบเร็วเจ้าลิฟต์ เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยมันจะไม่ทันแล้ว
ถึงแล้วเย่
เย้ถึงแล้ว
เย่ถึงแล้วกระจกกันกระสุนด้วยสบายหรือตรงนี้ก็เป็น
โอ้บันนี่ ฉันเพิ่งเห็นบ้านเธอทางนู้นไฟไหม้
อะไร โอ้ตายแล้วใช้ก็ช่างมันเถอะเราอยู่บ้านหลังนี้แล้วไม่มีปัญหาหรอก
โอ้หรือว่าแต่ทำไมอยู่ดีมันไฟไหม้ล่ะ
ไม่รู้เลยสงสัยเจ้าตัวสควิดเวิร์ดตาแดงมันไปเผาแน่เลยบันนี่ว่านะ
มันน่ากลัวเกินไปแล้วนะ ฉันว่าบ้านหลังนี้ต้องมีกล้องวงจรปิดแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะติดตั้งให้เองนะบันนี่ฉันติดตั้งกล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยแล้ว ฉันว่าน่าจะโอเคอยู่นะ
เออชายเข้าเอ้ยมาสิเอ้ยอะไรตีมันได้อยู่ได้เอาสิทะเลาะกับลิฟต์แล้วหนึ่งอ่ะมาดิยังไงล่ะ
เอ๊ะ โอ้บันนี่ฉันมีความคิดว่านั่นแหละความคิดของฉันคือพังลิฟต์ไปเลย
เอาสิ
มันจะได้กระโดดมาหาเราไม่ได้หรือขึ้นลิฟต์มาไม่ได้ยังไงล่ะ
โอ้เจ๋งมากเลยชายเกิลว่าแต่มันจะมาหรือยังเนี่ยเจ้าตัวนั้นนะโอ้มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ฉันว่า มันรอเราอยู่มันรอเราอยู่อุ้ย
นู่นนู่นนู่นโอ้โห
โอ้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 
โอ้โห เรารอดเรารอด
มันสูงกระโดดไม่ถึงละสิกระโดดไม่ถึงถึงกระโดดถึงก็กระโดดไม่โดนหรอก
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเจ้าตัวประหลาด มันคือผีสควิดเวิร์ดปะเนี่ย
ฮะ ใช่ใช่ไอ้ อ้าวตายแล้วบันนี่
โอ้ยตายแล้วโดนกระชากวิญญาณลงไปเลย
เฮ้ยชายเก้าโดนก่อนเลยนะบันนี่
มันยังรอดอยู่ มันยังรอดอยู่
ฉันระวัง
ว้าย เออบ้านพังเลยใช่ก็ดูสิบ้านโฮกบ้านโฮก
บ้าน บ้านพังทั้งหลังเลยนะโอ้ไฟลุกไฟลุกด้วยเมื่อตะกี้น่ะ
นั่นนะสิ โอ้โอ้บ้านไฟลุกด้วยแฮะชายก็ทำไงเดีย
เปลี่ยนหลังสิจะรออะไรล่ะ ทะแดนทุกคน
เอ่อ
นี่คือบ้านหลังใหม่ของชายเก้าเองนะ เป็นยังไงบ้างให้คะแนนบ้านของชายเก้าหลังนี้เท่าไหร่จากที่ทุกคนมองเห็นน่ะ คอมเมนต์บอกชายเก้าหน่อยสิ
อืม อืมบันนี่ขอตรวจ QC นิดหนึ่งนะ อาชายเก้าอันนี้เรียกบ้านเหรอ
ฮะ ใช
อันนี้เรียกบ้าน่เหรอทุกคน บันนี่เรียกว่าหอคอยนะเนี่ย แล้วมันแล้วบ้านจะอยู่ยังไงก่อนหลังคาก็ไม่มีอันเนี้ย
เอมันเป็นแบบบ้านโป่งนะบันนี่บ้านโปร่งอะเธอรู้จักเปล่า
อ๋อบ้านโป่งแถวราชบุรีอะเหรอ
เอาไม่ใช่สิคนละบ้านโป่งใครอยู่บ้านโป่งมั้งอะคอมเมนต์บอกหน่อยสิ
ไปแล้ว ไปแล้ว มาก็ต้องปีน แถมโอ้ยบันไดก็เป็นเชือกงี้แล้วบันนี่จะไปตรงนี้ยังไงใจก็ช่วยด้วย
กระโดดกระโดดกระโดดเธอกระโดดกระโดดมาเลย
ลากบันนี่ไปหน่อย โอ้อา
กระโดดได้ไหม กระโดดได้ไหม <laughs> เฮ้ยมันเป็นกลยุทธ์
แล้วบ้านก็โคลงเคลงด้วยนะประเด็นนะ
มันเป็นกลยุทธ์ของบ้านฉันเองนะบันนี่
บ้านก็แทบจะโคลงเคลงจะโอ้มีห้องทำงานตรงนี้ด้วยบันนี่ขออยู่ในห้องนี้ละกัน
ห้าส่วนฉันก็จะอยู่ตรงนี้เองนี่คือเรียกว่าบ้านโปร่งที่ไม่ใช่บ้านโป่งน่ะ
ที่ไม่ใช่บ้านที่อยู่ที่ราชบุรี มาดูซิว่าเจ้าสควิดเวิร์ดผีร้ายเนี่ยจะไปกระโดดใส่หอคอยฝั่งไหนนั้นเนี่ย
นั่นสิว่าแต่บันนี่สควิดเวิร์ดเธอบันนี่เธอเป็นอะไรน่ะ
ใช้ก็ตายแล้วใช้ก็ช่วยด้วย ช่วยด้วยใช้ก็ช่วยด้วย บันนี่ออกจากห้องไม่ได้
ยาย
ตีผนังตีผนังทิ้งตีผนังทิ้ง
<laughs> เธอโดนขัง
ไม่ว่าแต่แบบบ้านเนี่ยมันโคลงเคลงมากนะชายเกิลมันจะปลอดภัยไหม
บันนี่เธอระวังร่วงเธอระวังร่วง
มันจะปลอดภัยไหมนี่ชายเกิลช่วยสอนหน่อย
เธอต้อง มั่นใจเธอต้องมั่นใจในตัวบ้านความปลอดภัยมันก็จะมาเองละนะ
วันนี้ไม่มั่นใจนะชายเกิลมันโคลงขนาดนี้วันนี้ไม่มั่นใจเลยมันไม่น่าจะรอดตั้งแต่แรกแล้วไม่ต้องเอาเจ้าสควิดวอร์ดมาจัดการเราหรอกนะชายเกิล
เอา
โอ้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 
มาแล้วอุ้ยฉันเห็นแวบๆมันมาแล้ว
มันเห็นตัวอะไรโอ้ตายตายตายแล้ววันนี้ว่าเราไม่รอดแน่เลยวันนี้ขอนั่งเก้าอี้แบบมั่นคงก่อน
ฉันก็ขอเตรียมอาวุธก่อนเย้ย
นั่นไงชายเกิลเธอล่วงไปแล้วหนึ่ง
โยโยโยเจ๊แต่แล้ว
งาโอ้บันนี่ล่วง
แต่ยิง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 
บันนี่ล่วงบันนี่ล่วง ว้ายโอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยบันนี่ด้วยช่วยบันนี่
อันนี้เธอวิ่งหนีเธอหนีเธอหนีแล้วเย้
โอ้ ย ตาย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 ไม่รอดเลยแฮะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของบันนี่รอบนี้เราสร้างบ้านไม้สักใหญ่โตมากกว่าเดิมเลยโออามากเลยใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกต้องมันอลังการงานสร้างตอนนี้ฉันเป็นราชินีชายเกิล
อ่ะใครแต่งตั้งเธอใช่ครับอันนี้คืออาณาจักรฉันนะ
เอ้ยฉันแต่งตั้งด้วยตัวเองน่ะโอ้แต่ว่า
งั้นเธอต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
มีประชากร เออ
และถ้าเธอเป็นราชินีใครจะเป็นประชากร
แม่มีประชากรยืนมองอยู่นะประชากรสควิดเวิร์ดมันเป็นผีมายืนมองอยู่นะ
นอนผู้ต่อต้านรัฐบาลบันนี่นี่นาเจะจงรับกรรมซะอย่า
โอ้ ฉันว่ามันเป็นกบฏ
จัดการมันกบฏ
อุ๊ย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 ไม่ลงมาแม
เจ้ากบฏ เจ้ากบฏไม่ลง่มานี่จัดการเจ้ากบฏเลยเจ้ากบฏไม่ลงมาฉัน
ดีแล้วไม่ลงมาแบบนี้ก็ถึงเวลาของเราแล้วแหละที่จะจัดการมัน นี่นะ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 
โอ้มันส่งอีกตัวมาชายเกิลตาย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 
เฮ้ย เย้ยว้าวอ้าว
อ้าว ราชินีชายเกิลหายไปไหนแล้ว
<laughs> โอ้ใช่เขาเป็นราชินีได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น ตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานอยู่ตลอดไป
แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปนะชายเกิล เธอที่สร้างตำนานได้ดีมากเลย
โอ้เป็นราชินีได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองตอนนี้มีสควิดเวิร์ดอยู่ข้างล่าง2ตัวนะ
<laughs> บัลลังก์นี้ต้องเป็นของบันนี่ผู้เดียวเท่านั้น <laughs> ราชินีไม่อยู่แล้วเหลือแต่พระราชา <laughs> ทหารจับพวกมันว้า
<laughs> เออ
ฉันว่าเราโดนรัฐประหารนะชายเกิลเราโดนยึดครองเมือง
เราโดนกบฏของเมืองน่ะ
ได้กบฏสควิดเวิร์ดแถมยังเผาบ้านเราทิ้งด้วยนะเนี่ยดูสิ
นั่นน่ะสิ ฉันว่าบ้านหลังไหนๆก็ไม่รอดนะ